นะครับในส่วนของตัว Microsoft Power BI เป็นส่วนหนึ่งใน Microsoft Power Platform ครับก็เรียกว่า Visualize เราสามารถ create เป็น visualization มีพวก slicer นำเสนอเป็นกราฟแท่งกราฟ stack หรืออะไรพวกนี้ดังนั้นนี่คือส่วนประกอบต่างๆ ที่เชื่อมโยงแล้วก็เข้าหากันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณฟุ๊ก
สวัสดีครับพี่นาชูครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ในไลฟ์ชื่อไลฟ์อะไรคะ
ไลฟ์ชื่อว่า Turn Data to Insight with Power BI นะครับ ผมว่าเชื่อว่าทุกวันนี้ BI นี่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เป็นที่นิยมและแพร่หลายมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้มาดูไลฟ์เราได้ความรู้เอากลับไปใช้งานของเราได้แน่นอน
เพราะว่าในส่วนของเนื้อหาที่อาจารย์เตรียมมาวันนี้นะคะ ทั้งทำงานได้จริงนะคะ โดย Case Study ค่ะ คิดว่าทุกท่านสามารถนำเอาไปปรับใช้กับงานของทุกท่าน คิดว่าได้แน่นอนค่ะ
ใช่ครับ เพราะอย่างที่สโลแกนของ 9Expert เราบอกไว้เสมอว่าเราสอนสไตล์ใช้งานจริง
ใช้งานได้จริงนะคะ
นะไลน์นะครับในส่วนของหัวข้อที่ชื่อว่า Turn Data to Insight with Power BI นะครับ
ค่ะ
หัวข้อนี้นะครับหรือไลฟ์ตัวนี้เนี่ยจัดทำโดย 9Expert Training นะครับ แล้วก็กลุ่มทาง Facebook นะครับDynamics 365 and Power Platform Community Thailand นะครับผม
ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณวันทิพาวงศ์สมุทร Business Group Lead ผลิตภัณฑ์ Modern Work and Security Microsoft Thailand นะคะ มากล่าวเปิดงาน และต้อนรับทุกท่านที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่ในตอนนี้ทั้ง2ช่องทางนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญพี่นิ้งนะคะ มากล่าวเปิดงานในวันนี้นะคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะขอส่งต่อเวทีนี้ให้พี่นิ้งเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พี่นิ้งขออนุ
สวัสดี
ับ
ญาตเรียกพี่นิ้งนะค
ค่ะ
ขออนุญาตนะ
ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ขอสวัสดีทุกครั้งนะคะ ท่านผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปวันนี้นะคะ วันนี้เองนะคะพี่นิ้งนะคะ หรือวันทิพาวงศ์สมุทรนะคะ ก็จะดูแลผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Modern Work นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft 365 นะคะ หรือกลุ่ม Power BI นะคะ ซึ่งแน่นอนคือตัวตอนช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของ Data เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ทุกๆองค์กรเนี่ย เริ่มมีการเอามาใช้นะคะ เพื่อที่จะเอามาวางแผนตัดสินใจแล้วก็ขับเคลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ skill ที่เราจะต้องฝึกทักษะกันเนี่ยใน area ของตัวData เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า in trend นะคะ แล้วก็การที่เรา up skill มาอยู่ใน area นี้แล้วฝึกการใช้งานเนี่ยนะคะก็จะเป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของการทำ data driven เนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะให้ข้อมูลต่างๆ ที่เราจะมีใช้เนี่ยมีแต่ผู้บริหารและนะคะ เราจะให้พนักงานทุกระดับเนี่ยสามารถที่จะมี Data ที่จะเห็น reflect ในเรื่องของเนื้องานหรือการวางแผนแล้วก็ตัดสินใจต่อได้นะคะ วันนี้นะคะแน่นอนคือกิจกรรมที่ทางฝั่ง 9Expert นะคะจัดให้เนี่ยแน่นอนว่าต้องจัดเต็มนะคะ แล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะคะ ก็วันนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ สนับสนุนในเรื่องของเครื่องมือแล้วก็การใช้งานนะคะของเทคโนโลยีของ Microsoft นะคะ แล้วก็ถ้าใครใช้ tools แล้วมีปัญหาติดอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถ feedback คุยกันได้นะคะ ซึ่งพี่นิ้งเนี่ยก็อาจจะเป็นกระบอกเสียงนะคะ กลับไปบอกทางฝั่ง Product Group อะไรพวกนี้ว่าเราอยากมี wish list มีอะไรที่เราเห็นกันนะคะ ยังไงก็ตามวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ สนุกนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของกิจกรรมที่เรามีการฝึกทักษะทำเวิร์กช็อปกันนะคะ แล้วก็ถ้าโอกาสหน้านะคะ ถ้ามีกิจกรรมอะไรเนี่ยเรามาร่วมงานกันหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็จะสื่อสารแล้วก็คุยกันต่อนะคะ ก็เนี้ยขออนุญาตเปิดงานวันนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอทุกคนมีความสนุกกับกิจกรรมวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่นิ้งมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ พี่นิ้งมากๆนะคะ ค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้าสู่ไลฟ์ของโลกการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ โดยใช้เครื่องมือโนหนึ่งในยุคนี้นั่นก็คือเครื่องมือ Microsoft Power BI นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเรามีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากทางสถาบัน 9Expert ของเรานะคะ ซึ่งดูแลในกลุ่มเนื้อหาของ Microsoft Power Platform ค่ะทั้ง 3 Power ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Microsoft Power BI นะคะ Microsoft Power App นะคะ แล้วก็ Microsoft Power Automate นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับอาจารย์ชลัยเวชพิพัฒน์พรรณวงศ์นะคะ ขอเสียงต้อนรับอาจารย์ชลัยเวชของเราหน่อยนะคะ
กด love กดไลค์กันมาครับตบมือครับทุกคน
กด
โอเคมา
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านโอเคยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับโอเคขอบคุณฟลุกขอบคุณนะชูนะครับมากๆนะครับโอเคที่ต้อนรับแล้วก็โอเคแจ้งรายละเอียดในการดำเนินการในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่นิ้งมากๆนะครับจาก Microsoft ประเทศไทยนะที่ ให้เกียรติในการมากล่าวเปิดงานในวันนี้นะครับโอเคก็ ก่อนอื่นก็ welcome ทุกท่านนะครับโอเคโอ้เป็นไลฟ์ที่แบบ คนสมัครกันแบบถล่มทลาย <laughs> ถล่มทลายจริงๆนะเนื้อหาในวันนี้แน่นเอียดนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับระหว่างตอนที่เริ่มไลฟ์ผมมี สร้างเป็นแบบ survey เล็กๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมอยากให้ทุกคนเห็นทีมงานดึงหน้าจอผมได้เลยครับโอเค มาโอเคก็ยินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวทุกคนครับฝากหยิบมือถือขึ้นมาครับเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยขอ survey เล็กน้อยก่อนนะทุกคนเชิญยิง QR code ทางช่องด้านขวานะครับโอเคเข้ามาจะเป็นแบบ survey นะครับแล้วก็ให้ทุกคนทำการกรอกข้อมูลเล็กน้อยนะครับเป็น survey ผมอยากรู้จังเลยครับว่าคนที่ชมไลฟ์โอเคไม่ว่าจะเป็น คนที่สมัครทันไม่ทันก็แล้วแต่นะครับโอเคฝาก ทำ survey อันนี้คือ Power BI ที่ผมนั่งทำเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่า real time analytics ผมอยากรู้จังเลยครับว่ามาจากจังหวัดไหนกันบ้างโอเคโอ้โหชลบุรีมาแล้ว2ครับโอเคกรุงเทพ17ครับโอเค ปทุมครับโอ้โหปทุมธานีนำไปแล้วนะฮะโอเค ภูเก็ตก็มานะครับลพบุรีก็มีอ่ะ อุบลมาโอเคเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวขอเช็คหน่อย ได้เลยครับอ่ะนี่100ท่านนะครับก็ อันนี้คือตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่า Real Time Analytics นะครับโอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเนาะอันนี้ผมใช้เครื่องมือชื่อว่า Power BI นะครับร่วมกับ Power Automate โดยทำสิ่งที่เรียกว่า Streaming Dataset นะครับแล้วก็ทำการแสดงผลในรูปแบบที่เป็น Dashboard อันนี้ก็คือเป็น Power BI บน Cloud นะอันนี้ผมใช้เวลาแป๊บหนึ่งก็โอเคผมรู้แล้วว่ากลุ่มผมเนี่ยไม่ใช่วัยรุ่นมากอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไว้ลองดูนะครับอันนี้คือ real time analytics เนาะโอเคอ่ะเนาะดูข้อมูลได้ทันทีอยากให้สอนแบบนี้แหละครับ <laughs> โอเคอยากดูข้อมูลทันทีนะมันก็ดูเท่ดีนะโอเคได้เลยฮะแต่วันนี้คงสอนไม่ทันนะวันนี้โอเคเวลาเราค่อนข้างจำกัดนะครับโอเคผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวพาทุกคนเข้าสู่เนื้อหากันนะครับโอเคไลฟ์ในวันนี้ก็จะเป็นไลฟ์ที่เราจะคุยเรื่องของการนำเอาข้อมูลนะครับอย่างที่เมื่อกี้พี่นิ้งพูดไว้นะครับว่าโอเคเรื่องของข้อมูลเป็นส่วนที่สำคัญมากๆในยุคปัจจุบันนะเป็นส่วนที่ทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงหรือเอาข้อมูลนั้นนะครับเอามาแปลงมาเป็นคุณค่าที่เกิดขึ้นนะครับหรือเราเรียกว่า insight เอาข้อมูลมาเป็น insight นะครับเพื่อที่เราจะสามารถทำการวิเคราะห์คาดการณ์วางแผนนะครับส่วนต่างๆได้เนาะดังนั้นก็อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับโอเคแล้วก็ในส่วนของตอนนี้ 9Expert เราเปิดอบรมเวิร์กช็อปในรูปแบบที่เป็น Live Training ตั้งแต่ในช่วงโควิดนะครับตอนนี้ก็400กว่าคลาสแล้วนะวันนี้ผมก็เลยอยากเอาบางส่วนนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นคุณค่าในการที่ใครที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็อยากรู้จักกับเทคโนโลยีนี้นะครับหลายท่านอาจจะเคยใช้ Excel มานะครับก็โอเคในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Power BI กันนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมอยากพาทุกคนมาดูนะครับงั้นผมขอ intro เริ่มต้นแล้วนะครับใน part นี้นะครับก็จะเป็น part Turn Data to Insight นะครับโดยใช้เทคโนโลยี Power BI นะดังนั้นก่อนอื่นนะครับมารู้จักกันก่อนนะครับว่า Power BI ของเรานะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนะเดี๋ยวมารู้จักกันก่อนนะครับในส่วนของตัว Microsoft Power BI เป็นส่วนหนึ่งใน Microsoft Power Platform ครับซึ่งใน Microsoft Power Platform นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่ประกอบไปด้วยซอฟต์แวร์หลักๆนะครับได้แก่ส่วนที่1ครับ Power BI คือซอฟต์แวร์ที่เราจะเรียนในวันนี้ครับเรียนรู้ในวันนี้ซึ่งมีเรื่องราวที่เราสามารถเรียนรู้ได้แบบเยอะแยะมากมายงานหลักๆคือเรื่องของการทำ business intelligence การทำการวิเคราะห์ข้อมูลว่าเราจะทำการวิเคราะห์ analyze ข้อมูลต่างๆนะครับเอาข้อมูลมาสร้างคุณค่าเก็บข้อมูลก็ดีแล้วนะแต่เก็บข้อมูลแล้วเอามาสร้างคุณค่าหรือยังนะครับเอามาวิเคราะห์เอามาสรุปผลเอามาคาดการณ์เอามาวางแผนหรือยังนะครับตรงนี้สำคัญนะครับโอเคแล้วก็มันจะมีแอปที่2เขาเรียกว่า Power Apps เป็นเรื่องของการทำแอปพลิเคชันแบบ low code ครับผมสามารถเขียนแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือแบบ Low code ได้ คือเขียนเหมือนเขียนสูตร Excel อะทุกคน ดังนั้นก็จะมีพวกPower App นะครับ เขียนแอปนะท้ายสุดใช้กล้องใช้ GPS บนเครื่องเพื่อทำงานต่างๆได้นะครับ Power Automate เป็นเรื่องของ RPA ครับทำงาน Automation มีทั้งภาค Cloud และภาค Desktop นะครับ Virtual Agent ครับเป็นเรื่องของการทำ Chatbot นะโอเคนะแล้วก็เดี๋ยวปีนี้เขาจะมีเพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานเนี่ยไม่ถึงเดือนนะ ชื่อว่า Power Pages นะครับเป็น Power App ที่ขยายผลออกมา เพื่อทำการสร้างแอปพลิเคชันเพื่อให้คนนอกองค์กรสามารถเข้าถึงนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้ดังนั้นนี่คือ 4 ซอฟต์แวร์นะครับที่เราจะใช้ในการทำงานนะครับสำหรับในส่วนของตัว Power Platform นะครับแล้วก็ฉากหลังนะครับจะมีพวก Data Connector ครับซึ่งใน Data Connector เนี่ยก็จะเป็นพวกการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในตัว Microsoft 365 เองไม่ว่าจะเป็น Excel Excel Online SharePoint หรืออะไรพวกนี้ครับเราสามารถใช้ตัวนี้เพื่อทำงานได้นะครับแล้วก็จะมีภาษาของเขาที่อย่าง Power App นะครับก็จะมีภาษาชื่อว่า Power FX เป็นภาษาแบบ low code ครับเขียนโค้ดแบบนิดเดียว แต่ได้ผลลัพธ์แบบอย่างดีเลย AI Builder ครับเป็นเรื่องของการทำ AI ท้ายสุดผมอาจจะใช้ AI เพื่อคิดนะครับเหมือนที่คนคิดสามารถสอนเขาได้ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ DataVerse ครับเป็นเรื่อง Database บน Cloud ที่ใน Power Platform เขาจะใช้เก็บข้อมูลใน Dataverse ซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Approve ก็เก็บฉากหลังอยู่ที่ตรงนี้ครับ ดังนั้นนี่คือส่วนประกอบต่างๆ ที่เชื่อมโยงแล้วก็เข้าหากันนะครับ อันนี้ infographic นะครับสำหรับในส่วนของตัว Power Platform นะครับว่าโอเคอันนี้ดาวน์โหลดได้ อันนี้เป็นเหมือนบทสรุปจากที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับโอเคดาวน์โหลดกันได้ครับโอเคก็ทีมงานแปะแล้วก็โชว์ได้เลยครับ โอเคดังนั้นในตัว infographic ตัวนี้ครับก็จะพูดถึง Power ที่ผมพูดไปนะทั้ง 4 ตัวนะครับซึ่งมีอะไรบ้างโอเคทีมงานดึงขึ้นมาโชว์ได้เลยครับ แล้วก็ใน part ของตัว Power BI นะครับโอเคก็จะมีเรื่องราวนะครับที่เราจะสามารถเอาเขาเข้ามา เอาข้อมูลนะครับเอามาทำการวิเคราะห์กัน ซึ่งท้ายที่สุดโอเคเราอาจจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า dashboard ปึ๊บโอเคนะ โอเคสามารถเข้าไปดูได้ที่ตรงลิงก์ตรงนี้ได้นะครับโอเคทั้ง2ช่องทางนะ Facebook และ YouTube นะครับ Power BI สามารถทำการดึงข้อมูลพวกนี้ครับแล้วก็สามารถสร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่า dashboard ได้เนาะถ้าใครจะลองเข้าไปดูที่ dashboard นะครับโอเคลองเข้าไปดูตัวอย่างได้อันนี้ลองสร้างเป็นตัวอย่างนะครับหรือถ้าทางทีมงานแปะเป็นคอมเมนต์ไว้ก็ลองแปะมานะครับที่ www.9experttraining.com/dashboard นะอย่างในที่นี้ครับผมมีไปดึงข้อมูลนะเดี๋ยวผมให้ทุกคนลองดูถ้าใครลองเข้ามาดูที่เว็บไซต์นะครับโอเคอันนี้ผมมีข้อมูลอย่างโควิด -19 นะครับโอเคว่าวันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นข้อมูลแบบสดใหม่เลยนะโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรนี่ก็เทคโนโลยี Power BI เช่นกันนะว่าถ้าใครจะลองเข้ามาดูครับโอ้โหข้อมูลเช้าวันนี้ครับของไทย 2003 นะโอเคของทั่วโลกเป็นยังไง อันนี้สามารถกดเพื่อดูได้นะครับว่าแต่ละที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เป็นรูปแบบที่เป็น interactive นะครับโชว์ในรูปแบบที่เป็นตารางว้าวสวยงามเลยครับทุกคนโชว์ในรูปแบบที่เป็นกราฟหรือเราเรียกว่า visualization นะพวกกราฟหรือการแสดงผลอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่า visualize เราสามารถ create เป็น visualization มีพวก slicer นำเสนอเป็นกราฟแท่งกราฟ stack หรืออะไรพวกนี้นะซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เราจะเอาไปใช้ในการ present ในห้องประชุมครับนะครับแล้วความเจ๋งอย่างที่ผมว่าไว้ก็คือมันสามารถอัปเดตได้ด้วยนะโดยที่แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะอย่างอันเนี้ยผมก็ใช้แบบอันนี้ใช้ของ Microsoft แบบฟรีเลยนะในการสร้างในลักษณะแบบนี้ครับนะซึ่งซอฟต์แวร์ก็ดาวน์โหลดได้ฟรี เดี๋ยวผมคุยให้ฟังในลำดับถัดไปนะครับ นี่คือ ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ อาจจะเอามาทำเป็น Visualize ในรูปแบบของการ get ของการทำงานนะครับ แบบนี้ได้เนาะ แสดงผลในรูปแบบแบบนี้นะหรือเป็น infographic ในลักษณะแบบนี้ได้นะครับว่าเฮ้ยแต่ละที่สินค้าตัวไหนขายดียิ่งจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะครับอย่าง infographic นี้โอ้โหล่าสุดผมเอามาใช้ทำแบบประเมินนะครับว่าเอ้ยผู้อบรมของเราชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ดีมากชอบเนื้อหาชอบเวิร์กช็อปชอบวิทยากรอะไรพวกนี้ครับก็เฮ้ยดูแล้วแบบเห็นชัดเลยนะอันไหนแบบ repeat ซ้ำๆมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับนะดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น visualize อย่างนี้ใน Excel อาจจะทำไม่ได้ฮะนะเป็นต้นนะเฮ้ยเป็นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอย่างเงี้ยจะดีไหมครับเนี่ยโอเคก็อันนี้ไว้ดูได้นะครับไว้ดูได้ อันนี้คือตัวอย่างของ visualization นะครับให้เห็นนะท้ายสุดนะโอเคทีมงานแปะลิงก์โอเคไปเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ที่เว็บไซต์โอเค 9experttraining.com/dashboard นะเผื่อถ้าใครอยากจะลองเข้ามาสัมผัส ว่าเอ้ยหน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็ท้ายสุดผมสามารถเอามันมาไว้บนเว็บไซต์ได้เนาะเอามาไว้บนเว็บไซต์ยังได้เลยครับ แต่แน่นอนนะทุกคนเรื่อง security ต้องสำคัญนะ อันนี้ผมแบบเป็นข้อมูลแบบ demo เนี่ยผมก็มาแปะบนเว็บไซต์แต่ถ้าทุกคนแบบเฮ้ยไปวิเคราะห์ยอดขายต้นทุนการผลิตอะไรเงี้ยเอามาแปะบนเว็บไซต์ก็คงไม่ดีนะ ทุกคนอย่านะ อันนี้ให้เห็นนะว่าภาพของการทำงานกับ Data ครับว่าเราจะเอา Data turn มาเป็น Insight ถ้าเรามีโอ้โห Excel แบบโอ้โหเก็บตั้งหลายไฟล์อาจารย์เราเก็บข้อมูลอย่างดีเลย แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้อะไรต่อ อันนี้มันก็เก็บไปเหมือนไม่ค่อยได้ประโยชน์เนาะดังนั้นเราต้องเก็บแล้วเราก็มาสร้างด้วยนะครับอ่ะนี่คือตัวอย่างเนาะโอเคซอฟต์แวร์ครับที่เดี๋ยวเราจะต้องใช้นะครับใน Ecosystem ของเขาเนี่ยครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 3-4 ส่วนประกอบกันนะครับโอเคส่วนที่1ครับคือซอฟต์แวร์ที่ลงบนเครื่องนะครับเราเรียกว่า Power BI Desktop นะ Power BI Desktop เป็นซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งบนเครื่องครับ ดาวน์โหลดได้ฟรีครับ ทุกคนแบบ search ใน Google ก็ได้ครับว่าดาวน์โหลด Power BI Desktop อันนี้ติดตั้งได้ฟรี ดาวน์โหลดได้เลยนะครับนี่คือ Power BI Desktop นะครับไว้ทำอะไรไว้สร้างรายงาน ไว้สรุปผล สร้าง Visualize ไว้เตรียมข้อมูลนะครับแล้วก็พอเราสร้างเสร็จครับทุกคนเราจะอัปโหลดเขาขึ้นคลาวด์ตรงนี้ Microsoft ก็ให้พื้นที่ตรงนี้ฟรีด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ให้พื้นที่ตรงนี้ถึง 10 กิกะไบต์นะครับในการทำงานนะว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำการ ใช้งานตัว Service นะครับอันนี้สามารถเข้าไปสมัครใช้งานได้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าใครที่มี 365 อยู่แล้ว เช่นที่ทำงานใช้ 365 อยู่แล้ว อันนี้ก็จะมีแล้วก็สามารถเข้าหรือจะไปสมัครได้ฟรีที่ powerbi.com ก็สามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้เลยนะ อันนี้เรียกว่า Power BI Service ให้พื้นที่เรา 10 กิกะไบต์สามารถ refresh ไฟล์อย่างเช่นถ้าใครใช้ Excel เนี่ยสามารถถ้า Excel เราเปลี่ยนนะเราสามารถอัปโหลดเจ้า Excel เนี่ยขึ้นคลาวด์ไปได้อัตโนมัตินะครับวันละ 8 รอบด้วยกันสำหรับฟรีนะครับหรือว่าถ้าใครแบบใช้แบบสุดๆเป็นพรีเมียมอะไรพวกนี้ครับก็ได้ถึงวันละ 48 รอบนะครับ แล้วก็จะมีตัว Ecosystem อีกอันนึงครับสำหรับตัว Mobile นะว่าท้ายสุดเราอาจจะดู report บนมือถือได้ แต่วันนี้ขออนุญาตนะครับ วันนี้เนื้อหาผมน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ อาจจะยังไม่ได้โยนให้ดู หรือว่ายังไม่ได้ให้เข้าถึงผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะอยู่ที่ Power BI Desktop กันเนาะอันนี้ผมก็เอามาพูดคุยเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับนะโอเคสิ่งที่ผมอยากพาทุกคนมารู้จักนะครับโอเคเมื่อกี้ทุกคนบอกผมมาแล้วว่า Data เรามีอะไรบ้างโอเคฉันมี Data จากหลาย ๆ แหล่งนะครับ งานสำคัญที่ ไม่ว่าทุกคนจะมี Excel ไฟล์นะครับแต่ใน ข้อมูลของเราครับมันเป็นข้อมูลที่พร้อมใช้ไหม นะครับหลาย ๆ ครั้งข้อมูลที่เราได้มาครับอาจจะเป็น Excel อาจจะเป็นข้อมูล text file แต่ว่าข้อมูลนั้นไม่พร้อมใช้ เช่นต้องลบต้องปรับแต่งต้อง VLOOKUP ต้อง filter ต้องลบบางอย่างทิ้งนะครับงานตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นงาน cleansing นะครับศัพท์ในเชิงของ business intelligence นะครับเราจะเรียกว่า etl extract ข้อมูลบางอย่างรวมกันอยู่ฉันต้องแยก extract นะครับ transform ก็คือการแปรเปลี่ยนปรับแปรเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็โหลดเข้าที่ไหนโหลดเข้าที่ data model นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีกระบวนการนะครับที่เราสามารถทำการโหลดข้อมูลเข้าไปเก็บไว้ที่ data model ได้เนาะเราจะ get ข้อมูลครับเข้ามาแล้วก็โหลดนะครับดังนั้นเดี๋ยวในกระบวนการตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีวันนี้ผมจะให้ทุกคนแตะในทุกๆส่วนเท่าที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับอาจจะมีความลึกอยู่ในระดับหนึ่งนะครับโอเคให้ทุกคนแบบให้เห็นกันแล้วก็เฮ้ยมันทำได้อย่างเงี้ยผมอยากให้ทุกคนว่าจบไลฟ์นี้ว้าวโอเคถ้าใครที่เริ่มใช้วันนี้ผมจะต้องให้ทุกคนว้าวให้ได้นะว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ะมันสามารถเอามาทำผลลัพธ์สรุปผลต่างๆได้นะแล้วก็เราสามารถเอาข้อมูลนั้นนะครับเอามาโหลดเข้ามาใน Data Model นะครับใน Data Modeling ตรงนี้ครับจะเป็นส่วนที่เราสามารถทำพวก relationship นะครับเราสามารถสร้างการคำนวณอย่างเช่นเขาเรียกว่า dax นะครับ เราสามารถทำการจัดกลุ่มข้อมูลจัดรูปแบบข้อมูลนะครับโดยใช้ Data Model ไอ้ Data Model เนี่ยอย่างใน Excel เนี่ยถ้าใครจะใช้ต้องใช้พวกเครื่องมือชื่อว่า Power Pivot ถึงจะมีนะถ้าใช้ Excel แบบธรรมดาธรรมดา Data Model ยังไม่มี ซึ่งตรงนี้จะเป็นแบบความ Amazing เลยของ dax นะซึ่งที่จริงคนใช้ Power BI แต่ว่าผมบอกเลยว่าจำเป็นที่ต้องเรียนรู้มากๆ ถ้าใครต้องวิเคราะห์ข้อมูล เปรียบเทียบข้อมูลยอดขายปีนี้กับปีที่แล้วทำ accumulative ทำอะไรพวกนี้ครับ year to date อะไรพวกนี้อันนี้จำเป็นนะครับ สร้าง date dimension อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็พอเราทำเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะมาสร้าง visualization วันนี้ผมจะเจาะถึงแค่ตรงนี้นะวันนี้ผมจะเจาะ 1 2 3 แต่ว่าถ้าใน ecosystem เขาก็คือเขาสามารถ publish ได้ แต่ทุกคนต้องมี account ก่อนสมัครกันได้ฟรีที่เว็บไซต์ powerbi.com นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการ publish ตรงนี้นะครับinfographic นี้อันนี้สามารถทีมงานแปะได้เลยครับโอเค นะแล้วก็ในส่วนของตัวการ publish นะครับโยนขึ้นคลาวด์นะแล้วก็เข้าถึงผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถเข้าถึงได้เนาะแต่ต้องโยนขึ้นคลาวด์ก่อนนะต้องโยนขึ้นคลาวด์ก่อนตรงนี้ให้พื้นที่ 10 กิกอัปเดตได้วันละ 8 รอบนะครับอัปเดตโดยใช้ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า on premise data gateway หรือว่าชื่อเดิมของเขาชื่อว่า Power BI Gateway นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในหลาย ๆ ส่วนนะครับ เดี๋ยวทีมงานเขาจะแปะบทความแปะไปเรื่อยนะโอเคก็ อันไหนดึงมาได้ดึงแล้วก็แปะได้เลยนะครับโอเค ดังนั้นนี่คือตัว on premise data gateway นะแล้วก็เราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ครับเอามาใช้นะครับในการอัปเดตข้อมูล มันจะดีไหมทุกคนเช่นเฮ้ยน้องเขาส่งข้อมูลกรอกข้อมูลเพิ่ม เมื่อเช้าช่วงบ่ายเราหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเราก็เห็นข้อมูลสดใหม่นะครับหรือถ้าใครแบบทำ automation นะครับเช่นอีเมลลูกค้าส่งมาเอาไฟล์แนบเอาไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์แล้วสั่งให้มัน refresh แล้วก็สั่งให้เราก็สามารถเห็นข้อมูลสดใหม่ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ผมอยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่าในยุคนี้อันนี้ผมย้ำเลยนะครับ คือในยุคนี้มันเป็นยุคแห่งโลกของ RPA หรือว่าเรื่องของ Robotic Process Automation นะครับโอเคทีมงานแปะไว้นิดนึงนะครับ มันคืออะไรมันคือเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของหุ่นยนต์ที่จะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตเราเยอะขึ้นเรื่อยๆครับคืออย่างน้อยรู้จักก่อนแล้วก็ปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ แล้วก็ท้ายสุดก็คือสร้างหุ่นยนต์นะครับ คือมันจะมา disruption เราแน่ๆนะครับนะหุ่นยนต์ก็มา แล้วผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของหุ่นยนต์ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับ เรามีกลุ่มชื่อว่า RPA Thailand อันนี้เข้าไปจอยกันได้นะครับ จะมีจัดไลฟ์คล้ายๆอย่างนี้นะครับ ก็มาคุยเรื่องของ RPA นะครับกันในทุกๆค่ายครับ โอเค ก็เข้ามาคุยกันได้ แล้วก็ AI ก็มาผมว่า มันถามว่าน่ากลัวไหมผมก็ดูน่ากลัวนะ เพราะว่างานซ้ำๆจะหมดไปจะน้อยลง ดังนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยงานฉันมันเป็นงานซ้ำๆว่ะทุกๆเช้าต้องมานั่งกรอกข้อมูล ทุกๆเช้าต้องมา Copy แปะ Copy แปะอะไรอย่างเงี้ยส่งเมลส่งเมลส่งเมลมันจะหายไปเลยนะครับดังนั้นอันนี้ฝากไว้นะครับนะดังนั้นนี่คือPower BI นะครับแล้วก็อันเมื่อสักครู่นี้ที่ผมนำเสนอในช่วงต้นนะถ้าใครที่เข้ามาทำผมก็จะมีแบบทำพวก dashboard ทำพวก real time analytics นะครับได้อันนี้เป็นฟีเจอร์ของ Power BI นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมอยากจะพาทุกคนนะครับมาคุยนะ ในส่วนของตรงนี้กันนะภาพอีกครั้งนะครับโอเคฉันมี Data ครับฉันจะเก็บข้อมูลเราจะทำการ get นะครับข้อมูลไม่พร้อมใช้ต้อง etl etl ครับสำคัญเลยนะครับควรจะต้องจบไลฟ์นี้ไม่รู้จักไม่ได้ไม่ได้นะดังนั้นข้อมูลถ้าเราไม่พร้อมใช้เราต้อง etl ครับเครื่องมือตรงนี้ทุกคนดูให้ดีครับโอเคเขาเรียกว่า power query นะครับอันนี้คือเครื่องมือชื่อว่า power query ใน Power BI นะซึ่งก็จะใช้ในการทำ etl โอเคแล้วก็ถ้าข้อมูลพร้อมใช้แล้วเราก็จะทำการโหลดข้อมูลนั้นเข้าสู่ Data Model Data Model เป็นเหมือนพื้นที่ในการเก็บข้อมูลนะครับสร้างการคำนวณได้มีดงมี dax มี relationship เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นประสบการณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะทำการ create นะครับ create report นะครับอันนี้ get แล้วกันเนาะ load create นะใครจะ capture หน้าต่างนี้ไว้cap ไว้นะครับได้เลยนะครับ โอเคนี่คือในส่วนของตัวกระบวนการนะครับในงานด้าน business intelligence จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับซึ่งถ้า ใครที่แบบโอ้โห Data แบบโหดมากๆนะบางทีก็จะมีพวกเขาเรียกว่าเครื่องมือแบบระดับสูงขึ้นถ้าใครใช้ SQL Server อาจจะกระโดดไปเป็นพวก SSIS ได้นะครับ SQL Server Integration Service เพื่อทำ Data Warehouse หรือว่าถ้าใครจะทำ Data Model ก็จะมีเครื่องมือชื่อว่า SSAS หรือว่า SQL Server Analysis Service พอท้ายที่สุด สมมติอันนี้อาจจะเป็น Excel นะ แต่ Excel แบบ 20 ล้าน record อะ <laughs> โอเค refresh ทีนึงก็นั่งคอยครับเฮ้ย เสร็จยังวะนะ เครื่องต้องแรงด้วยนะ วันนั้นเครื่องอย่างแรงเลยนะ2นาทีนะครับแล้วก็มาท้ายสุดมาทำ SSAS อันนี้ก็ต้องบอกว่า 2 วินาทีหรือไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ เพื่อทำผลลัพธ์ออกมาได้ วิธีการในการบริหารจัดการตรงนี้ก็คงจะมีเทคนิคในการจัดการที่เป็นขั้นเป็นตอนไป ถ้าใครใช้เริ่มต้น ฉันมี Excel แบบไม่ได้ซับซ้อนมากก็โอเคครับนะก็ใช้ Power BI ในการ get ข้อมูลตรงนี้ได้เลยเนาะโอเค
เป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบผมฝากกดไลค์ ถ้าใช่ผมฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามเนื้อหาดีๆกับ YouTube ของ 9Expert นะครับ โดยการกด subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆกับเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ